ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในปักแรกในเดือนธันวาคมนี้ ต้องบอกว่าเป็นเดือนแห่งโชคของชาวลัคนาราศีตุลเลยทีเดียว เราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีตุลในปักแรกในเดือนธันวาคมนี้ ในเดือนธันวาคมนี้ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสที่จะได้ริเริ่มงานใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนงานย้ายงาน งานใหม่ๆของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างมาก จะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะรับมือกับ การงานใหม่ๆ และจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานของคุณช่วงนี้เป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานที่คุณอาจจะต้องแบกรับภาระเพิ่มสักเล็กน้อย แต่ก็ขอให้คุณนั้นใจเย็นๆ เพราะคุณนั้นค่อนข้างที่จะใจร้อนมากอยู่ในช่วงนี้ อาจจะทำให้การงานของคุณนั้นเสียหายเป็นไปได้ ก็ขอให้คุณนั้นพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเอง เชื่อได้ว่าการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้อย่างดียิ่ง อย่างที่คุณนั้นก็ยังไม่คาดคิดว่า ถึงขนาดที่ว่าจะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลไม่เชื่อว่าการงานของคุณนั้นที่ประสบความสำเร็จจะสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่ยอมรับ หรือเป็นที่ถูกอกถูกใจของเจ้านายลูกค้าให้กับคุณมากเป็นพิเศษ ในเรื่องของการเงิน การเงินของคุณช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลต้องบอกว่าแม้ว่าคุณจะเป็นผู้นำครอบครัว คุณจะเป็นผู้รับภาระ แต่ก็ขอให้คุณรู้ว่ายังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสังเกตและคอยให้การสนับสนุนคุณอยู่ ซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นก็จะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองของคุณเป็นอย่างยิ่ง ชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้อาจจะมีการขยับขยายบ้านช่องกับครอบครัวหรือกับคนรัก จะมีโอกาสที่จะพัฒนาก้าวไกลได้เป็นอย่างดี รวมทั้งบางคนชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะมีคู่ครองให้การสนับสนุนหรือให้ความช่วยเหลือ หรือชี้ช่องทางเกี่ยวกับโชคลาภทางด้านการเงิน ทำให้คุณมีโอกาสทางด้านการเงินได้มากขึ้นเป็นอย่างดี ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีตุลนั้นที่ยังโสด คุณจะมีโอกาสได้พบเจอเจอกับคนใหม่ๆ หลังจากที่คุณได้เดินทางไปสู่โลกภายนอก หรือคุณได้ไปเที่ยวทัศนาจรหรือท่องเที่ยวในที่ต่างๆ ก็จะได้พบเจอเจอกับคนใหม่ๆ อย่างที่คุณถูกอกถูกใจ จะมีคนคอยเอาอกเอาใจคุณ มาจีบคุณ มาให้ของรางวัลกับคุณ ซึ่งจะทำให้คุณนั้นถูกใจมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ ในช่วงปักแรกในเดือนธันวาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะมีการ นัดการเดินทางท่องเที่ยวสานสัมพันธ์ความรักระหว่างคุณกับครอบครัวของคุณเป็นอย่างดี จะมีโอกาสได้ไปสถานที่ใหม่ๆ จะมีโอกาสได้สร้างครอบครัว หรือพัฒนาความสัมพันธ์ให้ต่อยอดที่ดีมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะค่อนข้างที่จะมั่นคงแน่วแน่ อย่างที่คุณนั้นตั้งอกตั้งใจและหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ แต่อยากให้ชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อข้อกระดูกที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้ ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลระมัดระวังในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้เอาไว้เช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลในปักแรกในเดือนธันวาคมนี้